พี่น้องเบิ่งเอาบาดนี่มันแซ่บบ่เจ้าวะ พูดเนาะ น่ะเบิ่งเอาที่ล่ะปลาร้อน โอ้ยคักเลยว่ะ
บ่าวเก้งเฮ็ดหยังบ่าวเก้ง
ไว้สิทอดปลาสลิดบางบ่อให้พี่น้องเบิ่งแล้วนี่
เอาเอาลองลองลองมองดูหน้าตาสลิดบางบ่อ
นี่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยข้างกระทะไว้เรียบร้อยแล้ว
ปลาทูป่ะครับ
ปลาทูเลยครับบางเถื่อก็เขาหอบปลาทูเลยเพราะว่ามัน
มันสองตัวมันสองตัว
มันสองตัว เดี๋ยวมึงเด้อขั้นตอนเจ้าปลาลงเลยพี่น้อง อู้เบิ่งมันสิเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งเอาเลย
เอ้า สสุกระบอนี่ปลานี่
ว้ายใกล้แล้วบ่าวนครเอ้ยเบิ่งเนี่ยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เนี่ย
เหลืองอำลำเลยโอ
เหลืองเหลื่อมเลยสิตักให้
้
ใส่จานให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิไปตำบักถั่วให้เบิ่งอีกเด้
เออเอาเอาเอาเบิ่งดู
เออเนี่ยเบิ่งบ่าวนครเบิ่งโอ้ยฮ้อนๆเลยเบิ่ง
อ๋อเหลืองเป็นตาแซ่บนะปลาสลิดบางบ่อ
ว้าย คุณน่ะ โอ้เบิ่งน้ำมันยังน้ำมันยัง
โอ้ยเห็นเป็นตาแซ่บน้ำลายไหลเลย
เด้งดึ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 งอยู่
โอ้
คุณน่ะโอ้
สมะ
เดี๋ยวตำถั่วให้พี่น้องเบิ่งบาดนี่
เอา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 
เออ
ครับรอบสองอยู่บ่
รอบ เดี๋ยวเบิ่งเด้อบาดนี่พี่น้อง เอ้าสวนไปไหนบาดนี่
รอเป็นเด็กเสิร์ฟไง
ว่าเด็กเสิร์ฟบ่บาดนี่
โอ้
มามามา
กินห้อยแล้ว
เบิ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยายเนี่ย
ขั้นตอนแรกเอ้ย
จะตำบักทั่วแล้วเลยเนาะ
กระเทียมลงไปก่อนเลยพี่น้อง
เจอ
พริกบาดนี่
เท่าดิใหญ่เท่าดิค่ะดิ หกสิบสอง
บ่แม่นรุ่นเดือนเพ็ญพุ่นบ่
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
รุ่นเดือนเพ็ญอำนวยพรพุ่นมั้ง
ส่วนบ่เก้ง ก็ตามด้วยพริกแห้งน้อยนึง
ใส่ลายเพชรลาย
ใส่ลายเผ็ดหลายใส่ใส่ใส่น้อยเผ็ดน้อย โอ้บางทีกระเด็นเกือบเข้าตาบ่าวทุกคนเอ้ย
โอ้เบิ่งจังหวะต่ำ
มัน มันมีน้ำจักหน่อยบ่นี่มันเลย นั่นน่ะ
โอ้
มีมีวันนี่บ่มี
คัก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 
เบิ่งบ้านนี่บักทั่วนี่เฮ็ดง่ายๆเลยบ่าวทุกคน
เออ อัพไป
อืม โอ้
เบิดมันเบิด
โหโอ้
ทำทำบ
โอ้ย
โห
ดีทำบดีได้จะโดน
เนี่ยเดี๋ยวตัวอีกบ่นี่ โอ้สุดยอด เบิ่งบ้านนี่ขั้นตอนการตำ
เร็ว
โอ้ มันมัน
พ่อพ่อ
ของของเขาหนาของเขาหนา
มันจังไหนมันจังไหน
พ่อพ่อหิวแล้วหิวแล้ว
โอ้ผู้ เอฟ ซี คือเอ้ยพี่น้องก็หิวเลยว่าสั่นโอ้ พี่น้องก็หิวเลยเบิ่งบ้านนี่
โอ้ ย่างกันวุ่นวันวุ่นวันเลยถ้ากินแต่บักทั่ว
เมื่ออ่ากินตำกลัวบ้านนี่โอ้ เร่งมือเร่งมือเลยบางคน
จัดไปจัดไป
โอ้
พอแล้วพอแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้วบ้านนี่โอ้ย บ้าตัว
อุ่น
มันจะแซ่บเลยบ้านนี่
นายห้อยกระทานเลยพุ่น
เออในห้อยก็ใส่ข่าอยู่ใส่เครื่องปรุงเลยบ้านนี่
ใส่เลย
แล้ว หมักเขือเทศแล้วก็หมักเลนนี่ อ่า ตามด้วยบักนาวบ้านนี่ ตามด้วยบักนาวปัดลงไปแล้วครับพี่น้อง ตามด้วยบักนาวนะครับพี่น้อง โอ้ใส่หลายๆบักนาวเนี่ย
ยังเหลือ
ตามด้วยปลาแดก โอ้ปลาแดกก็โลลงหลายเลยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่เข้มบ่
โอ้
แป้งนัวชูรสบาดนี่
ใส่ลายเด้อ
เส
หัวล้านหมดแล้วทางนี้นะ
หัวล้านเร็วโอ้
หัวล้านแล้ว
ว่าหนูก่อนเอ้ยหัวล้านน่ะของล้านล้านวาสนาเขาว่ะ
ร้านมันมักร้านนี่
ล้านห่างล้านมีเบิ้งนี่น้ำปลาอีกบาดนี่ พูนโอ้ต้องน้ำขาดบ่ได้เด้น้ำตาลน้อยหนึ่งเด้บ่าวนครเด้
พาลูกน้องกินเหล้าหลายกินมือไม้สั่นกันมือ
แม่นบ่ในห้อย
ยอดในห้อยแล้วผ้า
โอ้ในห้อยแล้วพากินเนาะ
ลงเดี๋ยวคนเขียนหนังสือไม่ได้แล้วเดี๋ยว
สิ สิบ่กินยามใดบ่เอาเลยบ่ถอนยามมื้อแลงมาว่ะเด้อบ่ได้มาก่อน
อ่าจังหวะยวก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 
งอกได้บาดนี่ อืม พี่น้องเบิ่งเอาบาดนี่มันแซ่บบ่เจ้าวะ โอ้เนาะ น่ะเบิ่งเอาติล่ะปลาทุกคน โอ้ยคักเลยว่ะ
มือเราแหละ
เออเดี๋ยวชิมพี่น้องเบิ่งได้บาดนี่
เทมาเทมา
โอ้
จานจานให้มันจานให้มัน
ชิมลงใส่มือได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เดี๋ยวบ่
อือ อันที่เลยบางคนเดี๋ยวสิตักเออบ่เชื่อให้บางคนสิมึงเอา
เออ บ่ได้ได้บาโลคอนนี่
อืม
ต้องตรงเป๊ะแล้วนะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งการถอกการถอก เสียงโปกๆบางคนเนาะ โอ้เบิ่งหน้าตาในบางคนเป็นตาแซ่บบ่
มา
จิ้มนะจิ้มนะ
อ่าบาดนี้
หน้าไหน
เอาบาลบาลคนลองซิเบิ่งบาดนี้ก็บ่เชื่อ
แซ่บดีว่ะ
ขออนุญาตใส่มือด้วยครับเด้อบ่าว
ใส่มือเลยบาลคน
ขออนุญาตบ่าวเก้งบ่าวบ่าวนครขอชิมเด้อ
โอเค
ฝีมือของบ่าวเก้งสิเป็นยังไง
เอา
อันนี้ก็คือว่าแซ่บบ่แซ่บกับบ่าวนครกับ จะต้องติชม
แมน เป็นยังไงบาลคน
ทุกอย่างมันลงโตเป๊ะ
เบิดกำสิเว้าเด้อเอาไปเอาไปในห้อยซิมึงไงในห้อยซิมึง
เราก็อยู่ว่า
เออ
อันไหนเป๊ะเป๊ะทุกงวดแท้
อ้าวมันฝีมือลุงเหรอ
เออ เป็นไง
แซ่บอีหลี
มึงให้ไปเหลือหัวมึง
ขอไอ้ผู้ชมมันดอก แซ่บดี
เอาในห้อยซิมึง
เอาสากไปเก็บมาพี่
อ๋อโอ้เป็นไงในห้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงบ่าวบ่าวนครเอ้ยไอ้บ่าวสวนบ่าวเพิ่น
สวน
แซ่บเป๊ะเลย
บ่ โอ้
ไปกว่าไปสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้สาวบ่าวนครซิมดูผู้สาวบ่าวนครมาซิมดู
แซ่บบ่
เอา
เอามือเด้อ
เอามือเลยแล้ว เป็นไง
แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บบ่สั่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
พี่น้องเบิ่งหน้าตาใกล้ๆ
มีมังติ
เอาเอา
คนเขาใจตอนนี้
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อ
ร้อย เขาใจ
ลืมกดใจ ไลค์กดแชร์ให้บ่าวเก้งนี่ด้วยครับ
ไม่ว่าอะไรอะ
สวัสดีครับ